ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube หรือชาวโซเชียลทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับผม เรามาดูกันเลยว่ามันจะมันขนาดไหนนะครับผม ไป เริ่มกันเลยครับ
ไอ้สัส
มาเริ่มกันเลย
พูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เธอ กิ้งก่า กิ้งกือ กิ้งก่า กิ้งกือ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม มาเลยครับผม เนี่ย โดดร่มครับ โดดร่มครับ โห โดดไปหาคนเยอะๆ เราก็ตายนี่ เพราะเราไม่ได้เก่งอะ จริงๆผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เกมทุกเกมนี่เล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะครับผม แต่ก็ชนได้ตลอด ตายคือตายอะ ผมเล่นอะ เล่นแบบสไตล์แบบโง่ๆอะ ใต้ปืนเลย วับ แจ๋วปะล่ะ แจ๋ว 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 แจ๋วครับ แจ๋ว หาปืนก่อนครับ ไปครับ ไป เราพร้อมลุยอยู่แล้ว เราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว เรามันสายโหดนะ จับปืนครับ ได้ปืน มันๆนะพี่น้อง ผมต้องหาเก็บของก่อนนะ ออกก่อน ต้องหาเก็บพวกอะไร เก็บเยอะๆก่อน เดี๋ยวมันโดนยิงตายนะ เราต้องไปยิงป้อมมัน เฮ้ย พูดผิด เราต้องค่อยๆพัฒนาเราต้องค่อยๆแบบเล่นไป เราอย่าไปเล่นแบบบุ่มบามนะถ้าเล่นบุ่มบามไม่ตาย ค่อยๆเล่น ผมเห็นแบบนักแคสเกมคนหนึ่งนะเขาแบบสู้ชีวิตมาก ผมก็เลย พอมาดูตัวเองแล้วเฮ้ย เราก็มีครบทุกอย่าง โทรศัพท์อะไรเราก็มีแล้วทำไมเรา ถึง ทำเหมือนเขาไม่ได้ ทั้งที่เขาเนี่ยไม่พร้อมเกือบทุกอย่างเลยนะ แต่เขาสามารถ แคสเกมได้ ผมเนี่ยแค่นี้ทำไมผมจะทำไม่ได้วะ มา ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว เนี่ยคือตรงนี้นะมันจะน่ากลัว ต้องคอยดูมัน เอาตาย ตายเฉยเหรอ โอ้โหเก่งนะเนี่ยยิงไกลเลย